รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
GACHAGACHA ตู้เกมแสนสนุกจากประเทศญี่ปุ่น ที่คนไทยคุ้นเคยกันในชื่อตู้กระชาปอง กลายเป็นตู้กระชายักษ์ที่บรรจุวัตถุดิบสุดพรีเมียมเอาไว้ และวันนี้ตู้กระชาจะหมุนวัตถุดิบอะไรออกมาให้ผู้แข่งขันได้รังสรรค์เป็นอาหารจานเด็ด ต้องมาวัดกันที่ดวง ตัดสินกันที่ความอร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณใบเฟิร์นด้วยนะครับผมเป็นใครเนี่ยผมเป็นใคร
สวัสดีค่ะคุณบอย คุณบอยพิษณุไงคะ
ถูกต้องแล้วคุณเป็นใครครับผม
ดิฉันใบเฟิร์นพัสกรพลบูรณ์ค่ะ
และขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการกาชากาชาท้าอร่อย
กาชากาชา ทุกวันเสาร์เที่ยงครึ่งนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 แห่งนี้นะคะ ใครที่กำลังรับประทานอาหารกลางวันอยู่
ครับผม
แนะนำเลยว่าให้ดูรายการเราควบคู่ไปด้วย
ทำไมครับคุณ
คุณจะเจริญอาหารกินได้กินดีกินเอากินเอากินเอากินไม่หยุดเลย
หรือว่าคุณนะฮะไม่รู้ว่าเที่ยงนี้คุณจะทานอะไร
ค่ะ
มาดูรายการของเราอาจจะได้วัตถุดิบพรีเมียมไปประกอบอาหารปรุงอาหารทานที่บ้านก็ได้
และก็ยังได้เมนูใหม่ๆไปกินไม่ให้มันซ้ำซากจำเจด้วยนะพี่บอย
ถูกต้องหรือว่าอาจจะอร่อยกว่าพวกดาราที่มาในรายการของเราทำก็ได้นะครับ
เฮ้ยแต่ว่าดาราที่มาเนี่ยเขาก็มีฝีมือกันอยู่ ดาราที่จะมาในวันนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะเป็นคู่เพื่อนซีที่เรียกได้ว่าเขาเนี่ยซีกันมากไม่ใช่แค่ความซีอย่างเดียว
ฮะ ยังไงฮะ
เขาทั้งสองคนเนี่ยยังมีความแซ่บมากๆอีกด้วย
อุ้ยไปพบกับเขาสองคนเลยดีกว่านะฮะคุณโบเวียธมาและคุณจิ๊บปกชอ
แซ่บ
สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่จี๊บพี่โบวี
เห็นหน้าแขกรับเชิญคุณ
ทำไมนะ
ทำอาหารได้กันหรือเปล่าเนี่ยถามจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดมานี่คือแขกรับเชิญคุณบูลลี่แขกอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เพราะผมเห็นคุณเนี่ยเป็น
อ้าว
expert ในเรื่องของการแต่งตัว
อ๋อ
ส่วนคุณโบวี่ก็ expert เรื่องของการเข้าวัด
ธรรมะธรรมโม
นั่งวิปัสสนาวันๆนั่งอย่างเดียวทุกวันนี้เลยแบบโบวี่อยู่บ้านโบวี่ทำอะไรอ่ะเราอ่ะฟังเพลงโบวี่ฟังธรรมหรือเปล่า
เวลาคนไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเราเป็นจิตอาสาไปช่วยแม่ครัว
เหรอ
ทำอาหารให้ผู้ปฏิบัติธรรมกิน
แล้วแม่ครัวว่าไงแม่ครัวบอกว่าช่วยได้ไหมหรือว่าช่วยออกไปข้างนอก
แม่เดี๋ยว แม่ครัวน่าจะไล่ออกฝีมือทำอาหารของเพื่อนบอกเลยว่าพอมาคู่กันแล้วต้องแข่งกันเนี่ยนะ ไม่ต้องชิมของโบเอาจริง
จริงเหรอมั่นใจ
เอาจริงเหรอ
เอา
เลยเหรอ
ปกฉัดปกฉัด
จริงอย่าชิมของโบจริง
ยอมรับว่าฝีมืออาจไม่มีแต่บุญเยอะมากปาฏิหาริย์มีจริง
โอ้โห
จากที่เขาบัฟกันสองคนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าทั้งสองคนมีฝีมือกันจริงๆหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวนะแป๊บนึงโทษทีแฟชั่นยุคทองกวาวกลับมา
ใช่ใช่ใช่มันเป็นแฟชั่น
มันน่ารักแฟชั่น
ถ้าพี่จิ๊บบอกดีนี่ก็เชื่อ
คุณอย่าอาบูลิจี้พิธีกรผม
ถูกเอางี้ดีกว่าคุณเพราะว่าจากที่คุยกันไม่ค่อยมั่นใจแล้วแต่ว่ารายการเราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเชฟมืออาชีพประกบเลยทั้งคุณจิ๊บคุณโบวี่เลยเป็นเชฟที่เขามากประสบการณ์แล้วก็มีร้านอาหารแล้วก็มีแบบว่าประจำอยู่ที่ร้านอาหารที่แบบชื่อดังเลย
และขอต้อนรับเชฟวินจาก Ritz Bangkok Hotel ห้องอาหาร BCDE ครับ สวัสดีครับเชฟ
เชฟวินวีรวุฒิวรรณสิงห์ Junior Sous Chef ผู้รักการทำอาหารที่มากประสบการณ์จากห้องอาหาร BCDE Ritz Bangkok Hotel ที่มีแนวคิดในการสร้างสรรค์แต่ละเมนูที่เปิดกว้างรสชาติที่ยอดเยี่ยมและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ห้องอาหาร BCDE หรือ Bistro of Creative Drinking and Eating นะครับ เป็นห้องอาหารที่ตั้งอยู่ใน Ritz Bangkok Hotel ซอยเกษมสันต์ 1 ถนนพระราม 1 ออกแบบและตกแต่งให้มีชีวิตชีวาสไตล์ modern cozy ผสมผสานกับการใช้แสงไฟสีเหลืองนวลให้บรรยากาศแสนจะโรแมนติก อบอุ่นและก็ผ่อนคลายครับ เป็นแหล่งรวมรสชาติและความคิดสร้างสรรค์ของอาหารและเครื่องดื่ม ทั้งอาหารไทย และก็อาหารนานาชาติกันเลยทีเดียว เมนู signature ที่ใครมาแล้วต้องสั่งให้ได้นั่นก็คือ Australian Beef Filet Mignon Style with Bacon Sauté Potato and Mushroom Sauce รับประกันความอร่อยถูกปากถูกใจบรรดา Beef Lover อย่างแน่นอน
เชฟวันนี้เนี่ยสองคนนี้มีคนนึงแน่นอนที่จะไปร่วมทีมกับเชฟด้วย ดูโหงวเฮ้งแล้วเชฟคิดว่าใครน่าจะแบบว่าเข้ากับเชฟแล้วจะรอดกว่ากัน
ก็ได้ทั้งคู่ครับรอดเหมือนกันหมดครับ
หน่อยเหรอคะเชฟได้ทั้งคู่เลยเหรอคะ
ไม่กลัวเหรอครับว่าเชฟเขาจะไม่เลือกคุณนะ อยากได้ใครอยากได้ใคร
มีไหมดูทรงแล้ว
จิ๊บปกฉัตรก็ได้
ทำไมอ่ะทำไมเชฟถึงคิดว่าจิ๊บปกฉัตรถึงจะแบบว่าทำกับข้าวโอเค
ก็เขาไปเที่ยวเยอะครับ
เขาอาจจะได้แบบไปชิมอาหาร
ไปชิมหลายๆ
ที่หลากหลาย
เชฟตาถึงมากๆค่ะหนูพูดเรื่องจริง
งั้นเอาใจเชฟแล้วกันนะฮะให้คุณจิ๊บปกฉัตรเนี่ยไปอยู่ทีมเชฟวินครับไปเลย
ไปเลย
ไปเลย
ฉัน
อยู่กันให้มีความสุขนะสองคนนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เราขึ้นอะไร
ขึ้นอะไรอ่ะ
โกรธอะไร
ต้องแล้วค่ะคุณก็มีเชฟของคุณ
ไม่ต้องโกรธไม่ต้องกังวลไปถึงแม้ว่าคุณจิ๊บเนี่ยเขาจะได้เชฟวินเป็นคนดูแลส่วนเฟิร์นเนี่ยจัดเชฟดีๆไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอ
เพราะว่าเชฟที่จะมาประจำทีมคุณโบวี่นะคะได้แก่เชฟส้มจากร้านทองฟูนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟส้มชนาการชัยศรีสาวสวยดีกรีนางงามที่เป็นทั้งเชฟและก็หุ้นส่วนของภัตตาคารทองฟู ร้านอาหารสไตล์จีนเสฉวน เชฟส้มนะครับเป็นเชฟประจำภัตตาคารทองฟูที่ดีไซน์เมนูต่างๆ ให้เป็นรสชาติที่ถูกปากทุกคนด้วยตัวเอง อย่างเมนูหมูสามชั้นน้ำแดง หมูสามชั้นที่นำมาตุ๋นจนนุ่ม พร้อมละลายในปาก รสชาติกลมกล่อมเข้มอ่อนๆ หอมหวานน่าทานมากๆ นอกจากนี้นะครับร้านยังมีเมนูอาหารที่หลากหลายทั้งเสฉวน กวางตุ้งแต้จิ๋วและอีกหนึ่งเมนูที่น่าลองนี่เลยครับ เป็ดปักกิ่งหนังกรอบ ที่มาพร้อมกับแป้งบางนุ่ม นึ่งมาร้อนๆทานคู่กับแตงกวาและก็ต้นหอม ที่หั่นมาแบบพอดีคำเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสชาติหวานกำลังดีตามฉบับของน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งหอมหวนชวนลองแบบนี้ห้ามพลาดที่ภัตตาคารอาหารจีนทองฟู ถนนรัชดาท่าพระซอย 8 สามารถนั่งทานที่ร้านหรือสั่งกลับไปทานที่บ้านก็อร่อยไม่แพ้กัน
สวัสดีค่ะ เชฟส้มชนาการชัยศรีมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 1990 ค่ะ หนูไม่ต้องห่วงค่ะ หนูอยู่กับเชฟ เชฟได้ที่หนึ่งมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้หนูต้องได้ที่หนึ่งค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเชฟส้มเข้ามาแรงมากเลยเชฟวิน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังเฮ้ย
เอาตรงเลยนะ
ทีมนี้
เอาตรงเลยนะ
มันแซ่บ
ตอนนี้นะคะคือเชฟวินเนี่ยอยู่กับคุณจิ๊บปกฉัตรส่วนเชฟส้มเนี่ยอยู่กับคุณโบวี่แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ กติกาของเรามีแน่นอนเลย คือเชฟที่ประจำอยู่ในทีมนะคะ สามารถที่จะแนะนำวิธีการทำอาหารได้
สาธิตได้
แนะนำแนวทางได้ แต่เชฟนะคะ เราไม่อนุญาตให้ชิมและช่วยปรุงเด็ดขาด
ไม่ได้เลยนะฮะ
ชิมไม่ได้ช่วยปรุงไม่ได้นะคะ
เอาแล้วเดี๋ยว
แนะนำได้คุณต้องชิมเองคุณจิ๊บ
แล้วเรามันจะอร่อยเหรอ
เอานี่แหละ
คุณจะได้รู้ไงว่าคุณน่ะกับคุณโบวี่อ่ะใครมันจะแซ่บกว่ากันแต่คนที่จะมาตัดสินวันนี้ใครคือพี่บอย
คุณสองคนเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ได้ตัดสินเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อยู่คร่ำวอร์ดในวงการอาหารมานานเราจะมีกรรมการที่คร่ำวอร์ดอยู่ในวงการอาหารเนี่ยมาอย่างยาวนาน
และเป็นคนที่เที่ยงตรงและมีความยุติธรรมมากๆ
ถูกต้องนะฮะไปพบกับกรรมการทั้งสองท่านนะฮะเชฟคำมูลและเฮียซองเล่งหงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่เชฟคำมูล
เชฟคำมูล
เชฟคำมูลนี่คร่ำวอร์ดในอาหารญี่ปุ่น
เชฟจะมาเห็นว่าเขาเป็นสาวๆสวยๆแล้วจะมาใจอ่อนไม่ได้นะวันนี้เราต้องวัดกันด้วยความอร่อยเชฟคำมูลการที่เราจะมาตัดสินในวันนี้เนี่ยเราเอาเกณฑ์อะไรสำคัญที่สุด
หนึ่งความอร่อย
อร่อย
หน้าตา
หน้าตาของใคร
หน้าตาของคนทำด้วย
หน้าตาของคนทำหรือหน้าตาอาหาร
หน้าตาสองอย่าง
สองอย่างเลยทั้งคนทำก็ต้อง happy ไงเบิกบานไงอาหารถึงจะออกมาดี
ที่สำคัญก็คือความแซ่บเป็นหลัก
อุ้ยงั้นแสดงว่าไม่ธรรมดาละ
ถ้างั้นเราชนะแล้ว
ทำไมฮะ
เพราะชุดเรารัดกว่า
ชุดเรารัดกว่า เจ๊บโบเอลลอย
เฮียซงบ้างเฮียซงเนี่ยเปิดร้านอาหารแล้วก็ไปชิมอาหารมาทั่วโลกนะฮะ
ใช่ครับ
กี่ปีมาแล้วเฮีย
จริงๆภัตตาคารเล่งหงผมนี่อยู่มาถึงวันนี้59 ปีแล้ว
นี่ไง
ประมาณเท่าพี่บอยเลย
แหมยังไม่แก่ขนาดนั้น
วันนี้ผมดูจากแขกรับเชิญสองท่านสาวสวยแล้วเนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ผมเริ่มเป็นห่วงนะฮะ แต่บอกก่อนเลยนะรสชาติที่เราออกมาต้องอร่อยนะถ้าไม่อร่อยเฮียซงตีตายเลยนะ
เตรียมตัวตีได้เลยเฮียซง
ก่อนที่จะไปทำอาหารการแข่งขันหรือก่อนที่คณะกรรมการจะได้ชิมกันนะคะเราเนี่ยจะต้องไปหมุนตู้กาชาเพื่อสุ่มหาวัตถุดิบหลักในการทำอาหารในวันนี้ก่อนวัตถุดิบต่างๆเนี่ยพรีเมียมทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวแบบมิยาซากิอย่างนี้หรือว่าแม้กระทั่งเนื้อวัวมัตสึสกะอย่างนี้
นี่แพงมากนะ
หรือแม้กระทั่งปูคาทาราบะคิงแครบก็ยังมี
ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้อง
อยู่ในนี้หมดเลยหรือจะเป็นโซบะหรือจะเป็นวัตถุดิบที่เป็นพรีเมียมต่างๆของญี่ปุ่นมาลุ้นกันไหม
ค่ะ
นะว่าวันนี้จะคืออะไร
มาลุ้นกัน
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
นะ
ได้เวลา GACHAGACHA
และ GACHAGACHA วันนี้เป็นลูกบอลสีเขียว
สีเขียวเป็นอะไรอ่ะใบเฟิร์น
สีเขียวเป็นอะไรใช่ไหม มาแล้ว
โอ้ และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้คือเส้นโซบะจากจังหวัดยามางาตะประเทศญี่ปุ่น
วัตถุดิบของเราวันนี้มาจากภูมิภาคโทโฮคุประเทศญี่ปุ่นที่จังหวัดยามากาตะมีวัตถุดิบเกรดพรีเมียมที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนั่นก็คือโซบะนั่นเอง จังหวัดยามากาตะถือว่าเป็นจังหวัดที่ผลิตเส้นโซบะได้จำนวนมากในประเทศญี่ปุ่นเนื่องจากพื้นที่ของจังหวัดนั้นรายล้อมไปด้วยภูเขาและมีแม่น้ำที่สวยงามไหลผ่านจึงสามารถผลิตเส้นโซบะที่มีรสชาติยอดเยี่ยมได้ เส้นโซบะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยามากาตะนั่นก็คืออิตะโซบะจุดเด่นอยู่ที่เส้นโซบะที่จัดวางลงบนภาชนะที่สวยงามเส้นที่ใหญ่เหนียวนุ่มเมื่อนำเข้าปากยิ่งเคี้ยวโอ้โหก็ยิ่งมีกลิ่นหอมของเส้นกระจายไปทั่วปาก เมื่อเทียบกับเส้นโซบะญี่ปุ่นทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นถึงความแตกต่างของความหนาของเส้นและเมื่อได้ลองรับประทานจะสัมผัสถึงความต่างและความฟินได้อย่างชัดเจน ร้านที่สามารถนำความโดดเด่นของวัตถุดิบจากจังหวัดยามากาตะมาผสมผสานกับเส้นโซบะได้นั้นก็คือร้านดาเอะโดโกะที่ตั้งอยู่ในเขตออฟฟิศของโตเกียวอย่างย่านมารุโนะอุจิ ซึ่งที่ร้านแห่งนี้นะครับลูกค้าสามารถลิ้มรสอาหารที่ทำมาจากวัตถุดิบที่ส่งตรงมาจากจังหวัดยามากาตะและยังสามารถลิ้มรสสาเกประจำจังหวัดยามากาตะได้อีกด้วย
山形のそばは香りが強くて喉越しがいいところが特徴になっております。このそばを美味しくいただくとして、冷たい鶏そばが一番最適かと思います。
เมนูโซบะเย็นไก่เป็นเมนูพื้นเมืองของจังหวัดยามากาตะ ความโดดเด่นของเมนูนี้ก็คือซึยุที่นำมาคลุกกับเส้นโซบะ เมนูโซบะเย็นไก่จะใช้ซึยุที่ทำมาจากซุปปลา โชยุ ต้มพร้อมกับเนื้อสะโพกไก่ เมื่อซึยุซึมเข้าไปสู่เนื้อไก่ โอ้โห จะได้รสชาติที่กลมกล่อม จริงๆ แล้วนะครับในประเทศญี่ปุ่น การนำเนื้อไก่มาใส่ในเมนูซึยุโซบะแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ เส้นโซบะที่ถูกหั่นหนากว่าปกติจะถูกนำไปต้ม และก็น็อกเส้นด้วยน้ำเย็น หลังจากนั้นจะใช้ซูยุเย็นราดลงบนเส้น โดยมีชาชูเนื้อไก่จำนวนมากเป็นเครื่องเคียง ความฟินของเมนูโซบะนี้คือจำนวนของชาชูเนื้อไก่ที่ให้เยอะมากครับ เมื่อเคี้ยวโซบะกับชาชูเนื้อไก่ด้วยกันแล้วโอ้โห จะสัมผัสถึงความนุ่ม เรามาลิ้มรสเมนูโซบะนี้กันเลย วัตถุดิบยอดนิยมอย่างเส้นโซบะญี่ปุ่น จะนำไปทำเมนูอะไรในรายการ ต้องคอยติดตามกันครับ
ถามเชฟก่อน เส้นโซบะไหวไหมเชฟ
ไหวสบายมาก
พอได้นะ
นะ
ก็ถ้าทุกชนิดที่อยู่ในนั้นไหวหมดนะคะ
แต่เมนูโซบะของเราในวันนี้นะคะ จะแตกต่างจากโซบะที่ทุกคนเคยทานค่ะเพราะว่าทั้งสองทีมนะคะ จะต้องเอาโซบะเนี่ยมารังสรรค์เป็นเมนูตามคอนเซปต์ที่ว่า แซ่บเรียกพี่
เอาละครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับ GACHAGACHAท้าอร่อย